อันนี้คือไข่ของเขานะคะ พี่ๆเพื่อนสังเกตเห็นไหมเหมือนเขาจะมีขนนะคะ ตรงดอกเห็ดเนาะเหมือนเขามีขนเลยเนาะ สังเกตดีๆเห็นไหมคะ เหมือนเขามีขนเลยอะ อุ้ย สวยมากๆเลย นี่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ในวันที่อากาศหนาวติดลบนะคะ แจงสาวบ้านป่านะคะ ก็ยังอยากที่จะ เดินออกกำลังกายนะคะ เพราะว่ามันติดเป็นนิสัยแล้วนะคะ เห็นไหม ตรงไหนที่แดดไม่ถึงนะคะ นี่เลย หญ้าก็ยังเป็นแม่คะนิ้งอยู่นะคะ นี่นะคะ ตรงไหนที่ แดดเริ่มส่องถึงแล้ว น้ำแข็งก็เริ่มละลายแล้วนะคะ ไปเราไปตรงนี้กันดีกว่าเนาะ แป๊บนึงนะคะ บ้านแจงมาจากทางนู้นนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าบ้านแจงเองเนาะ พี่ๆเพื่อนจ๋าถนนเป็นน้ำแข็งนะคะ เอาละค่ะ แจงจะพามาดูสิ่งนี้นะคะ วันนี้นะคะอุ้ยขอบคุณขอบคุณแสงแดดค่ะ ขอบคุณแสงแดด ขอบคุณขอบคุณและขอบคุณนะคะ สิ่งที่แจงพามาดู พี่ๆที่เคยดูคลิปเก่า แจงก็พอจะรู้เนาะว่าเป็นอะไรนะคะ อันนี้นี่คือเห็ดรังนกนะคะ Bird's Nest Fungi นะคะพี่น้องค่ะ เห็นไหม นี่นะคะเขาจะมีไข่เนาะ นี่นะคะ อันนี้คือไข่ของเขานะคะ พี่ๆเพื่อนสังเกตเห็นไหมเหมือนเขาจะมีขนนะคะ ตรงดอกเห็ดเนาะเหมือนเขามีขนเลยเนาะ แจงมีความสนใจเห็ดนี้นะคะ ก็เลยพากลับมาดูอีกรอบนะคะ เพราะว่าแจงว่าเขาแปลกดีนะคะ บางตำราก็บอกว่ากินได้ บางตำราก็บอกว่ากินไม่ได้ แต่แจงก็ไม่กินอยู่แล้วเนาะ นี่นะคะ สังเกตดีๆเห็นไหมคะ เหมือนเขามีขนเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นมอสนะคะ เห็นไหมคะ น่ารักเนาะ พี่เพื่อนค่ะ สังเกตดูดีเนาะ เห็นไหมคะ ดูเนาะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เหมือนกำลังดูอะไรใต้ท้องทะเลเลยค่ะ พี่เพื่อนว่าไหม คิดเหมือนแจงไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ นั่นก็เป็นเสียงน้องกระแตนะคะ พี่ๆเพื่อนสังเกตดูเนาะ มันเป็นอะไรที่สำหรับแจงน้ำมหัศจรรย์นะคะ ธรรมชาติเนาะ เนี่ยค่ะ คนหลงรักธรรมชาติก็จะประมาณนี้นะคะ อุ้ย สวยจัง ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตทำคลิปแป๊บหนึ่งลูก แป๊บหนึ่งลูก แป๊บหนึ่ง นี่นะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆจ๋าแจงให้ดูชัดๆอีกรอบนะคะ นี่นะ นี่นะคะ สังเกตดูดีๆนะ จะเจอไข่แล้วก็จะเห็นเป็นขนของเขานะคะ ตรงดอกเห็ดเนาะ
เอาละค่ะ พี่ๆเพื่อนจ๋า พี่ๆเพื่อนเห็นเห็ดรังนกแล้วคิดยังไงคะ ส่วนแจงเนี่ยแจงชอบมากเลย แจงว่าเขาเป็นเห็ดที่แปลกมากๆเลยนะคะ มีไข่แล้วก็มีขนเนาะ นั่นแหละค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ เป็นครั้งแรกที่แจงเจอเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วแจงก็เจออีกครั้งหนึ่งปีนี้ที่ตรงสวนหย่อมนะคะ
เห็นไหมคะ ครึ่งหนึ่งละลายแล้วครึ่งหนึ่งยังเป็นน้ำแข็งนะคะ นี่ แข็งโป๊กเลย แข็งโป๊กเลยนะคะ อันนี้เป็นเห็ดม่วงนะพี่เพื่อนเพื่อนจ๋า ส่วนตรงนี้เป็นเห็ดสมองวัวนะพี่เพื่อนจ๋า หรือบางคนก็เรียกว่าเห็ดมอเรลพิษนะคะ แข็งโป๊กเชียว เนี่ย แจงเห็นมีพี่คนนึงนะคะ เป็นยูทูบเบอร์เขากินนะ เห็ดสมองวัวนะ แต่ว่าเขามีเทคนิค เหมือนว่าพี่เขาเป็นมืออาชีพแล้วนะคะ พี่เพื่อนจ๋า เหมือนพี่เขาเก่งแล้วก็มีเทคนิคในการต้มเห็ดสมองวัวไม่ให้มีพิษนะคะ พี่เพื่อนจะเห็นไหม เห็นเห็ดรังนกไหมคะ โอ้ ข้างในมีเยอะเลยพี่เพื่อนจ๋า แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ นี่นะ สังเกตดูดีๆนะคะ ดูหน้าจอน้องแจงเนาะ เห็นไหม นี่คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะ พี่เพื่อนจ๋า มันไม่ใช่ว่าจะหาดูได้ง่ายๆนะ แล้วเห็ดนี้นะคะ ไม่ได้มีทั่วโลกเนาะ มีไม่กี่ประเทศเองนะคะ ที่มีเห็ดชนิดนี้เนาะ นี่นะคะ ลองสังเกตดูดีๆนะคะ โอ้ ข้างในมีเต็มเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะ พี่เพื่อนคะ เห็นไหม นี่นะคะ สังเกตดูดีๆนะคะ นี่ นาน เอาละค่ะ มีแดดแล้ว ดีใจจังเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนจ้า อุ้ย ดีใจมากๆเลยเจอแดดนะคะ ไปค่ะ เดินต่อค่ะ ดูเห็ดสามดอกนี้นะคะ อันนี้ดอกใหญ่สุดเลย แล้วก็เป็น เห็นไหมคะ ขนาดเล็กลงแล้วก็นู่นนะคะ เล็กที่สุดเลย น่ารักเนาะ <laughs> พี่ๆเพื่อนขาแจงก็มาถึงตรงนี้แล้วเนาะนะคะ แจงกำลังกลับบ้านเนาะนะคะ พี่ๆเพื่อนค่ะ แจงเจอนี่ ดูดีๆนะคะ ว้าว พี่ๆเพื่อน อันนี้ก็คือเห็ดหางนกยูงนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ ปีนี้เขาเกิดเยอะ ปีที่แล้วเขาก็มีนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้เกิดเยอะขนาดนี้นะคะ ดูค่ะ ดู สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวแจงให้ดูอีกมุมหนึ่งเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ พี่ๆคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ อุ้ย สวยมากๆเลย นี่นะคะ ว้าว อุ้ย ต้องมาเก็บแล้วนะคะ เห็ดนี้นะคะ เอาไปสกัดเป็นยานี่สุดยอดเลยนะคะ พี่เพื่อนค่ะ สรรพคุณมากมายเลยนะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมใน Google ได้นะคะ ไปถามอากูได้เนาะ ข้างในก็มีนะคะ พี่เพื่อนจ๋าข้างในก็มี อุ้ย ดีจังเลย นี่นะคะ ว้าว สวยมากเลยค่ะ พี่เพื่อนจ๋าออกเป็นชั้นเป็นชั้นเลยค่ะ เกือบแจงไม่แวะนะคะ อันนี้เห็ดหางนกยูงของแท้นะคะ ของแท้เลยนะคะ โอ้ย ขอบคุณนะคะ นี่ ข้างๆก็มีนะ พี่เพื่อนจะเห็นไหม นี่นะคะ ข้างๆก็มีแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่เลยแจงให้ดูหลายๆมุมเนาะ นี่นะคะ พี่เพื่อนจ๋าให้ดูหลายๆมุมเลยนะคะ อุ้ย สุดยอดมากๆเลยค่ะ สวยมาก สวยจริงๆเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เจอนะ นี่นะคะ ให้ดูหลายๆมุมเลย เอาละค่ะ แจงขอขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ ด้วยรักและขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยสำเร็จ ร่ำรวยสำเร็จ และที่สำคัญคือมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีความสุขนะคะ ไปแล้วค่ะ Thank you all for watching, my friend. Thank you so much. Bye bye. See you next time. Bye.